นางฟ้านะคะ นางฟ้าจริงๆ สภาพก็นางฟ้าเลยนะคะ เอาไว้แอบตังหัว สวัสดีค่ะ รถขายรถนะคะ จากรถบ้านคุณวิทยาค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ รถก็จะพามาชมรถในราคา สองแสน ต้นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าจะได้รถที่คุ้มค่า แล้วก็มีออปชั่นจัดเต็มกันมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะ มาดูกับเจ้าคันแรกเลยนะคะ เป็นเจ้า Civic เอฟ ดี ปี สองพันหก นะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมนางฟ้านะคะ นางฟ้าจริงๆ สภาพก็นางฟ้าเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ สภาพสวยสีคือสวยเลยนะคะ เดี๋ยวแพนกล้องมารอบๆ แม็กนี้จะเป็นแม็กเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ไฟเลี้ยวจะมีอยู่ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ ค่ะมาดูด้านในกันนะคะ คันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย power ค่ะ ห่อหุ้มมาให้เป็นหนังสีดำนะคะ ด้ายแดงค่ะ สวยงามเลยล่ะค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นแอร์ เย็นฉ่ำเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลย วิทยุนะคะ วิทยุก็เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ
เออเออเออบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์
สมัยนั้นเรียกบิ๊กไบค์ยัง
คันคันใหญ่ไง
เออ
ยัง
เออ
เออเออ
ใช้ได้ค่ะ ยังใช้ได้เสียงยังดีอยู่ค่ะ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีที่เก็บของตรงนี้ด้วยนิดนึง แล้วก็จะเป็น ที่เก็บของตรงนี้ ใส่กระเป๋าตังค่ะ เอาไว้แอบตังหัว โอ้ยไม่ใช่ แล้วก็จะมีที่เก็บของตรงนี้ที่พักแขนเนาะ อุ้ยกว้างเลยค่ะ ตรงนี้กว้างเลยกว้างเลย แอบอะไรก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกจด้านหน้าของข้างคนขับนะคะ คันนี้ book service อยู่ครบนะคะ อยู่ครบเลย แล้วส่วนเบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ เบาะหนังสีดำด้ายแดงนะคะ หรูหราหมาเห่ามาก ภายในก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด เรื่องขอบประตูด้านหน้าฝากระโปรงเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่นะคะขอบประตูนะคะ เดี๋ยวเรามาดึงดูกันดีกว่า ดูนะคะ ขอบประตูยังสวย เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะคะ เดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะคะ กล้องเห็นไหมคะ ซูมให้ดูเลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าใต้ฝากระโปรงกันว่าเครื่องเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ ดู ได้นะจ๊ะดูได้เปิดดูได้ ฝากระโปรงนะคะฝากระโปรงเดิมๆไม่เคยไม่เคยมีถอดออกทำสีบ้างนิดนึงนะคะ ดูคันมาด้านหน้าด้านเครื่องยังไม่กริบนะคะ กริบกริบฝากระโปรงกระโปรง ยังอยู่ดีครบทุกอย่างนะคะฝากระโปรงก็เป็นแท้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เครื่องสวยนะคะเป็น i v เทค ค่ะ ค่ะสำหรับ Civic นะคะก็จะมีดีเทลประมาณนี้เดี๋ยวเราพาไปชมอีกคันกันนะคะ ค่ะสำหรับคันที่สองก็จะเป็นเจ้า Toyota Yaris ตัว หนึ่งจุดห้า อี นะคะคันนี้จะเป็นรถปี สองพันแปด ค่ะ รถยังขาวสวยใสไร้ที่ติเลยนะคะ มีความน่ารักค่ะตะมุตะมีเอาไปแปะเป็นตะหักกระดอ คันนี้นะคะมาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกมาให้ด้วย มีแม็กเลนโซ่แท้ด้วยนะคะ แม็กเลนโซ่แท้มาด้วยจ้า งามเด้อค่ะเด้อ ไฟเลี้ยวมีมีมาให้สองจุดนะคะก็คือจะเป็นจุดนี้แล้วก็จุดข้างกระจกมองหลังนะคะ แผงต่อมาก็จะเป็นมือจับ เป็น ครอบชุบโครเมียมนะคะ ยังสวยใสอยู่ถ้าแพนมาฝั่งท้ายไฟท้ายยังสวยใสไร้ที่ติโลโก้ตัว E เรายังอยู่เหมือนเดิมนะคะคันนี้มี เซ็นเซอร์ให้สองจุดนะคะเป็นด้านขวา ด้านซ้ายให้สองจุดเลย คันนี้เปิดท้ายได้เลยนะคะก็จะกดไปตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงขึ้นมา อ้าวมีที่เก็บของให้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวรอบรถเดี๋ยวให้พี่ตากล้องพาแพนไปดูได้เลยค่ะ ค่ะนะคะสำหรับคันนี้ภายในจะเป็นคอนโซลจะเป็นสีดำนะคะพวงมาลัยคันนี้จะเป็นพวงมาลัย power ค่ะ และหน้าปัดไมล์สำหรับไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โลเท่านั้นนะคะ วิทยุเรายังฟังได้นะคะ
มั่นใจ ว่าฉัน
เสียงเพราะด้วยนะคะ
ไม่เคยหวั่นไหว เรื่องเธ เคยมั่นใจ
เอาไว้ลองหนุ่มๆขึ้นมาในรถนะคะ
เธอได้จาก
แอร์นะคะ แอร์ปรับได้นะคะ เอาเย็นฉ่ำๆยังไง
นมายืนที่เดิมที่ที่
ปรับได้ค่ะ ปรับบนล่างได้นะคะ เปิดปิดได้ สำหรับคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้
แต่ความจริง
มองเห็นไหมคะ มาตรงนี้จะมีที่วางแก้วน้ำให้ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มีช่องสามารถวางของได้นิดนึง อาจจะไม่ใหญ่มาก แต่ก็แอบตั้งครัวได้อยู่ ส่วนด้านหน้านะคะ ด้านหน้าค่ะ คนนั่งนะคะ ด้านผู้โดยสาร มีเกจด้านหน้าให้นิดนึง อันนี้ book service คันนี้ยังอยู่ครบนะคะ อยู่ครบเลย ค่ะสำหรับเบาะคันนี้นะคะ จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ลายจุดสีขาวนิดนึง คือเบาะนุ่มมากนะคะ นุ่มจริงๆ นุ่มจนแบบว่าโอ๊ยนั่งแล้วแบบหลับได้เลยจ้ะพี่จ๋า แต่บอกไว้นะคะ อย่านอนหลับตอนที่ขับรถนะคะ ค่ะสำหรับภายในเราก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราพาไปชมขอบประตู แล้วก็เครื่องใต้ฝากระโปรงรถว่ารถคันนี้จะสวยจริงอย่างที่พูดไว้หรือเปล่า เดี๋ยวไปชม มานะคะ เดี๋ยวจะแกะขอบประตูให้ดูนะคะ นี่ สวยๆนะคะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะคะ ด้านล่างสติกเกอร์ยังอยู่นะคะ ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูเครื่องใต้ฝากระโปรงกันว่าข้างหน้าสวยใสแค่ไหน นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูที่ฝากระโปรงนะคะน็อตฝากระโปรงยังเดิมๆอยู่นะคะ ไม่มี ไม่มีเคยหมุนหรือว่าเปลี่ยนอะไรนะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมๆเลยจ้า แผ่นมาดูทั้งสองข้างได้เลยค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆเลย กลับมาที่เครื่องนะคะ เครื่องคันนี้จะเป็น วี วี ที ไอ นะคะ เครื่องใหม่เดิมๆเลยจ้า ค่ะสำหรับยาริสนะคะ สำหรับยาริสก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบกันแล้วนะคะ กับการรีวิวรถสองคันนี้ในราคา สองแสน ต้นๆนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากได้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมก็ให้ติดต่อมาตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ไลน์ แอดหรือว่าเบอร์ติดต่อนะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องขอตัวไปดูแลลูกค้าก่อนนะคะ คิดถึงรถบ้าน คิดถึงคุณวิทยานะคะ